สวัสดีครับ อยู่กับผมนายเดมอนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Artery Gear Global รอบนี้ก็มากับอัปเดตใหม่มีอะไรบ้างก็มาดูกันครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆนะครับก็คือ Event ใหม่ของ Hokuto Limited นะครับ ก็ใช้ระบบลงดันเก็บแต้มแลกของนะครับเหมือนเดิมเลย ของที่น่าสนใจก็ยังคงเป็นบัตร Gacha แล้วก็เพชรฟ้าเช่นเคย ไม่มีตัวฟรีนะครับรอบนี้ ส่วนนี้นะครับคุ้นกันอยู่แล้วข้ามไปได้เลย ต่อมาก็เข้าสู่เรื่องหลักเลยครับ นั่นก็คือ Hokuto Limited นะครับ ตัวที่อัพจากระดับ 5 ดาวในชื่อเดียวกัน ตอนนี้การันตีที่ 90 roll คำว่าการันตีที่ว่าก็คือกดครบ 90 roll นะครับ จะได้แต้มพอที่จะแลกตัวมา ตรงนี้กดมาเรียบร้อยครับ ประเดิม 90 roll ไม่ได้อะไรเลย สักตัว ที่มีตอนนี้นะครับแลกตัวมาทั้งนั้น ซึ่งการแลกแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้ของที่แลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย เพราะงั้นรอบต่อไปนะครับจะไม่ใช่แค่ 90 roll แล้วต้องใช้มากกว่านี้ ใครเคยผ่านนิโอ Limited มาแล้วก็คงเข้าใจสำหรับตัวนี้นะครับเป็นไงบ้างก็มาดูรีวิวกันครับ Hokuto Limited นะครับระดับ 5 ดาวตำแหน่ง critical ธาตุไฟมี skill ดังนี้ครับ skill ที่ 1 นะครับโจมตี 1 เป้าหมายมีโอกาส 45% debuff ลดความเร็ว 2 turn การโจมตีนี้การันตี critical และหากอยู่ในโหมดชิกิกามิใช้ skill 2 โจมตีซ้ำโดยไม่เสีย cooldown เมื่อ up level นะครับเพิ่ม damage แล้วก็โอกาส debuff skill ที่ 2 นะครับ อันนี้จะยาวหน่อยเดี๋ยวแบ่งให้เป็นช่วงนะครับ โอเคครับ อันแรกนะครับโจมตี 1 เป้าหมายแล้วก็เจาะเกราะ 30%การโจมตีนี้การันตี critical และหากใช้ skill นี้โดยไม่ใช่ผลของ skill ที่ 1 นะครับ skill นี้จะขยาย buff ที่มีอยู่ของตนเองเพิ่มอีก 1 turn ส่วนต่อมานะครับเป็น passive skill เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเร่ง turn ตนเองตามจำนวนสมาชิกทีมที่มีธาตุเดียวกัน ตาม rate นี้นะครับ 4 ตัวเพิ่ม 20% 3 ตัวเพิ่ม 12% 2 ตัวเพิ่ม 5%ส่วนที่ 3 นะครับก็เป็น passive เหมือนกัน เมื่ออยู่ในโหมดชิกิกามิเมื่อโจมตีจะได้ buff โจมตีเพิ่ม 1 turn และหากโดนโจมตีด้วย critical จะลด damage ที่ได้รับลง 20%เมื่อ up level นะครับเพิ่มอัตราลด damage จาก critical skill ที่ 3 นะครับเข้าสู่โหมดชิกิกามิแล้วก็โจมตี 1 เป้าหมายในอัตรา 15.9%ของ damage บวกด้วย 15.9%ของ Max HP เป้าหมาย เจาะเกราะ 100% skill นี้การันตี critical ลด turn เป้าหมายลง 20%แล้วก็เพิ่ม cooldown ศัตรูอีก 1 turn เมื่อ up level นะครับเพิ่มผลของการลด turn แล้วก็ลด cooldown ของ skill 3 ครับ โอเคครับสำหรับ Limited ไม่จบแค่นี้แน่นอนครับ มาดูการปลด rank ต่อว่าได้อะไรบ้าง rank 1นะครับเพิ่มผล passive skill ที่ 2 นะครับ ทุก 2 turn ทำการเร่ง turn ตนเอง ในอัตราเดียวกันกับการเริ่มต้นการต่อสู้นะครับ rank 2นะครับเพิ่มผล skill 3 ลบ buff เพิ่มเป็น 2 อันนะครับ แล้วก็เพิ่ม debuff การห้ามรักษาด้วย rank 3นะครับเปลี่ยนเงื่อนไข เร่ง turn skill 2 จากที่ต้องเป็นธาตุเดียวกันนะครับ เป็นนับตามจำนวนสมาชิกทีมที่มี Rank 4นะครับ เพิ่มผล skill 2 จากที่เจาะเกราะ 30%เป็น 50% Rank 5นะครับ เพิ่มผล skill 2 จากที่ลด damage จาก critical เท่านั้นนะครับ เป็นลด damage ทั่วไปที่โดนโจมตีครับ Rank 6นะครับ เพิ่ม passive skill 3 เมื่อโดนโจมตีถึงตายจะเหลือ HP ไว้ 1 แล้วก็ buff ไม่ตาย 1 turn พร้อม reset skill 3 โดย skill นี้ reset ทุก 7 turn skill นี้นะครับถือเป็น skill ต้นแบบของ Hokuto ในร่างเดิมครับ โอเคครับ ยาวมากเลยนะครับ สรุปเลยละกัน Hokuto Limited ก็สมชื่อ Limited ครับ ไม่ได้ผิดหวังอะไรเลย แล้วก็ตัวเกมหวังเงินเราอย่างมากเลย เพราะว่า rank มีผลอย่างมากเช่นกัน ส่วนตัวนะครับจะได้ถึง rank 5 ก็โกงมากแล้ว ลด damage ที่รับลง 50%ทั้งนี้การบิวก็ง่ายครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยทุก skill การันตี critical และผลของ rank นะครับ ที่เพิ่มนอกจากการเพิ่มผลของ skill แล้วเพิ่มการ debuff ด้วย เพราะงั้นจัด build critical damage ได้เลย ทั้งนี้นะครับแม้ตู้จะออกไปแล้วนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้รับจาก Battle Pass อยู่ดีนะครับ แต่ว่าก็คงช้ากว่ามาก เข้าใจว่าจะเป็นการสลับ Battle Pass กับ Neo นะครับ แต่ว่าของที่แลกนะครับก็รวมกันได้ ถ้าจะมีข้อเสียคงเป็นเรื่องของตำแหน่ง critical นะครับ เพราะว่า damage ฐานของตำแหน่งนี้จะน้อยกว่า Striker แต่ถ้าบิวดีๆก็แรงนรกอยู่ดีครับ โอเคครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ